Ohayo Tokyo ญี่ปุ่นเขาอนุรักษ์การแสดงแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ละเลยที่จะส่งเสริมศิลปะการแสดงแบบร่วมสมัยด้วย New National Theatre เป็น Theatre Complex ขนาดใหญ่ที่รัฐบาลญี่ปุ่นสร้างขึ้นกลางกรุง Tokyo เพื่อกิจกรรมทางละครร่วมสมัยโดยเฉพาะ ซึ่งทั้งตึกนี้ประกอบด้วยโอเปร่าเฮาส์ขนาดใหญ่นะครับ จุถึง หนึ่งพันแปดร้อย ที่นั่ง The Playhouse เป็นโรงละครขนาด หนึ่งพัน ที่นั่ง ซึ่งเวทีแล้วก็ที่นั่งคนดูนั้นสามารถปรับไปเป็นรูปแบบต่างๆได้หลายแบบทีเดียว The Pitch เป็นโรงละครขนาด สามร้อยห้าสิบถึงห้าสิบ ที่นั่ง ขึ้นอยู่กับการปรับที่นั่งคนดู และปรับพื้นที่ การแสดง
But it can be also arranged that, uh, for example, there's a stage right in the middle,
はい、はい。
and uh, things will be surrounded.
Surrounded by the seat. Uh,
はい。Uh, or could be a circle or
oh.
in any shape they can.
รอบๆบริเวณก็ยังมี Exhibition ด้านละครด้วยนะครับ เขามี Backstage Tour ด้วยนะครับ พาไปดูด้านหลังเวทีว่ามันมีกลไกอย่างไร มันมีเบื้องหลังการทำงานอย่างไร
Everybody's busy now.
ผมว่า New National Theatre นี้เป็นสวรรค์ของคนรักศิลปะการละครจริงๆ
I asked uh, the uh, that the this theater
Mm-hmm.
always book for the whole year.
แต่ก็อย่างว่านะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว New National Theatre นี้เริ่มเตรียมการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า แต่มาเปิดใช้งานได้จริงๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวบรวมเวลาฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ นานาถึง สามสิบเอ็ด ปี หันมามองดูบ้านเรา ถ้าเราเริ่มต้นกันจริงๆในวันนี้ ก็ไม่แน่นะครับ อีก สามสิบ ปีข้างหน้าเอง เราก็จะมีโรงละครแห่งชาติ ที่แสดงผลงานละครร่วมสมัยอวดชาวโลกเขาได้แล้ว